ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมกัปตันซึบาสะนะครับ คลิปนี้นั้นคัตสึต้องมาแข่งกับทีมฮิราโดะนะครับ ที่มีกัปตันเป็นกองหลังนะครับ ชื่อจิโตนะครับ ถ้าเป็นไปตามที่ผมคิดนะครับ คลิปนี้นี่แหละ กัปตันซึบาสะของเรานะครับ จะใช้ DriveShot ได้นะครับ ถ้าเป็นไปตามอนิเมะนะ มา แต่ว่าซึบาสะต้องบาดเจ็บหนักพอสมควรเลยนะครับ มารับชมกันดีกว่านะครับ
やっと本気を出せますね。
ไปเอาบอลมา โอ้โห เนี่ยมันเริ่มเล่นยากขึ้นเรื่อยๆแล้วเห็นไหม สบายไป นากาโนะส่งให้คิซึกิ ซึบาสะได้บอลสวย เข้ามาที่จิโต
気を引き締めていくんだ。
นี่ บิวไหว เอ้า cutscene อีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ นี่พลัง พลังการป้องกันของฉัน อื้อหือ โอ้โห แม่ง ฟาวไหม ฟาวไหม กรรมการเป่าไหม ไม่เป่านะครับ ตามสไตล์นะครับ อ่า ซึบาสะบอกว่าไหล่ของฉัน เหมือนจะเจ็บไหล่นะครับซึบาสะ จริงๆมันน่าจะเจ็บตั้งแต่แข่งกับสองพี่น้องทาจิบานะนะครับ ไปทากิ สวย เหมือนเดิมลูกแรกไป ปิดช็อต เป็นไงลูกนี้ โอ้โห ผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ครับ โอ้โห ชื่ออะไรวะ ฮาทาเคยามะนะครับ แม่งชื่ออย่างยาวเลย คนอะไรวะ ไปซึบาสะ ลุยต่อ อย่ามายุ่ง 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 หรือเรียกอีกแบบนึงก็ โอ้โห อย่ามาจอแจ๊ะ ไม่ มันโดนจอแจ๊ะไม่ได้ นี่ซาโนะนะครับ น่าจะเป็นกองหน้าของทีมฮิราโดะนะครับ ไอตัวเล็กๆเมื่อกี้นะ เนี่ยที่มันเสียบเมื่อกี้ เอาไง อย่ามา อย่ามา ไปซึบาสะ คาตีนอีกแล้วครับ จบตรงนี้แหละ โอ้โห จนเสาครับ โอ้โห โดนกระแทกขนาดนั้น แม่งเอ้ย ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ว่ากรรมการไม่เป่าฟาวล์นะครับ มหัศจรรย์มาก เออร่างกายมีอาการบาดเจ็บนะครับ แถมยังโดน จิโต tackle ด้วยก็เลยรู้สึกเจ็บนะครับ กับกัปตันซึบาสะของเรา เจ็บนะครับ เจ็บจริงนะครับ กรรมการไม่เป่าฟาวล์ด้วยครับ แย่มาก สวย โอ้โห ดี มาดิ อย่ามาจอแจ๊ ไป ไป อย่างโล่งอ่ะ ไป อย่างเร็วอ่ะ ไปปิดช็อต ลูกนี้แหละ โอ้โห ผู้รักษาประตูแม่งไม่ธรรมดาแล้ว เมื่อกี้ผู้รักษายิงเองเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิด โอ้โห จะเปิดแบบสวยๆอะเมื่อกี้ จะเปิดแบบลูกโค้งๆนิดนึงอะ โดนเสียบ tackle สวย ดีมากทาคาสกิ ไป ทากิไป วิ่งเร็วหน่อย ทากิ ทากิ ไป ซึบาสะ มาทำไม จะเข้ามาทำไมกันนักกันหนา ไปซึบาสะ รับไปซะ โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วไอฮาตาเคธรรมะมามะอะไรนั่นฮาตากาตาเคธรรมะอะไรน่ะ ชื่อยาวว่ะ ไปอิวามิตามไปอิวามิ เออ สึบาสะเออดีมากไปคิสกิ คิสกิไปสวยคิสกิเอาไงเอาไงต่อจอแจไหมมาตี ไปตรงไอ้ทากิทากิเปิดอย่างสวย นางโนโขกลูกนี้โอ้โหสาประตูแม่งรับได้ง่าย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ไปสึบาสะเออดีมาก เข้ามาตีเข้ามาตี ความเร็วรู้จักไหมรู้จักไหมความเร็วก็เข้ามาดินี่เป็นไงเล่ามา ยิงมันตรงนี้แหละ เรียบร้อยโกประตูที่หนึ่ง มาแล้วครับประตูแรกของนั้นก็ตื่นนะครับฝีมือกัปตันซึบาสะของเรานะครับสวยงามมาก ไปต่อครับ เรายังไม่พอแค่นี้ครับ นั่นก็สื่อกระหายสกอร์มากครับตอนนี้โอ้โหดูซาโนะ ซาโนะแม่งหล่อโคตรดีเลยว่ะ ไปซึบาสะซึบาสะเดียบโอ้โหซาโนะแม่งเลี้ยงผ่านซึบาสะไปได้แล้วมันยิงครับ ลูกยิงอะไรเนี่ยโอ้โหลูกยิงปั่นโค้งนะครับ กองหลังเราสวย ดีมาก ไป มาดิมาดิอยากเข้ามาสิ เอาจับเข้ามาก็เข้ามา เข้ามาดิกิโตมา หมายแล้วซึบาสะของจริงครับ ซึบาสะของขึ้นมาอีกตัวนึงวะซึบาสะหลุดเดี่ยวแล้วครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับแล้วปิดช็อต เป็นไงลูกนี้ งึบโอ้โหไม่ไหวครับผู้รักษาประตูก็ค่อนข้างหนึบ เอามา เอาไงดีคิตกิโอ้สวย ไปคิตกิ ไปเลย bullet shot อือ โอ้โห ยิงแหลกมากยิงแหลกมากนั้นก็สื่อบุกแหลกมากครับตอนนี้ แม่งดันขึ้นมากันหมดเลยนะครับนักสืบเนี่ยโดนสวนจนได้ครับแจ๋วครับอิวามิโอ้โหอะไรวะเนี่ยไปแล้วครับใครวะนากาโอกะนะครับโอ้โหนากาโอกะ ไปหาอิชิตกิโอ้โห โอดะโอดะโอ้โหไม่ทันดีนะมันยิงลูกธรรมดา ไปสวนมั่งนั่นก็ตื่นสวนกลับมั่งไปเอาโอ้โหโอ้โห คิตกิทำอะไรวะเมื่อกี้สวยมา โอ้โหโดนเตียบ ซึบะเอาบอลมาทันไหมโอ้โหมันใช้วีโซน แต่เข้าสวยดีมากตาคาติกิไปซึบะโอ้โหโดนเตียบอีกแล้ว อิวามิสวย เอออิวามิเออ ไป คิสกิ บุกไปคิสกิ โอ้โห จิโตแม่ง tackle ทีเดียวโอ้อ้าวเฮ้ยโอ้โหแม่งทำอะไรวะจิโตแม่งทำไมกรรมการไม่เป่าฟาวโอดะสวย ไปทากิ ทากิไปทากิไปซึบะ โอ้โหโดนเสียบอีกแล้วซึบะ นอกจากจะเจ็บไหล่นะขาก็จะหักอยู่แล้วมั้งครับ บอลอยู่ที่ซาโน่ของฮิราโดะอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โดนยิงอีกแล้ว กองหลังเราว่าไงสวย อือหือมีประโยชน์มากทาคาซุกิ เก่งมากนายเยี่ยมมากโอ้โห ก็กำลังจะสวนเลยอะแล้วทำไมซึบาสะโดนเสียบ โอ้ ไปต่อ ซึบาสะไปอืมสวย เข้ามาเข้ามาตีอย่ามาจอแจได้ไหมล่ะ โอ้โหไป เกือบไปแล้ว ใช้ซึบาสะเปิดนะครับ อ่าสวย โคฟพาสเออ มิสกิ เรียบร้อยคิตกิ เข้าไป โอ้โหโก โอ้โหลูกนี้อย่างสวยครับซึบาสะแม่งเปิดอย่างสวยครับจังหวะนี้ ถึงก็ต้องดู replay เลยนะ ดูดู โอเค ไปแล้วซึบาสะโอ้โหเป็นไงล่ะ ไปซึบาสะหลุดเออ เหลือคนนึงผ่านได้ไหมสวยโอ้โหเป็นไงล่ะ อย่างเจ๋ง จังหวะนี้ครับซึบาสะเปิดอย่างสวยโค้งนิดนิดหน่อยหน่อยบอลมาอยู่ที่คิตกิพอดีครับ อือหือ แบบนี้จะไปเหลืออะไรล่ะครับเรียบร้อยนะครับ เยี่ยมมาก นำไปแล้วครับนั่นก็คือนำฮิโรโดะไปได้แล้วครับสองประตูต่อศูนย์ แล้วก็ประมาทไม่ได้นะครับ โอ้โห ดะ สวยดิดะโอ้โหโดนเจ็บอีกแล้ว อะไรวะ อะไรวะเนี่ย ทากิโอ้โห หวยนี่มันเก่งว่ะนากาโอกะโอ้โหของจริงว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิชิซากิเสียบดิอือโอ้โหของจริงว่ะโอดะโอ้โห โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ไอหมอนั่นแม่งเก่งจริงครับเมื่อกี้ เสียบกี่ครั้งแม่งไม่ได้เลยเสียบไม่โดนเลยแม่งหลบหมดเลย หนังกระโดไป ไปทากิมาตีมาตี มาตีจิโตอย่ามาจอแจ๊ มาดิเอามาดิมามาเข้ามาดิมาโอ้โห โดน ประมาทยึกยัก ยึกยักจนได้ ก็โดนนี่อย่างนี้ ไป เย็นก่อนนะครับ เวลาจะหมดแล้วครับครึ่งแรกทดเวลาบาดเจ็บสามนาที เออไป ซุนะสวย ซุนะสวย อย่ามาจอแจกับซึบาสะได้ไหม ไปเลย อือ รับได้ครับผู้รักษาประตูหนึบ ไว้ซึบาสะเปิดไหม โอ้โหโดน tackle ก่อน อะไรวะ โดนสวนแล้ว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  อือโอ้โหซาโนแม่งโอเคหมดครึ่งแรกนะครับ นกหวีดเป่าเวลาหมดครึ่งแรกนะครับ มามาต่อกันที่ครึ่งหลังนะครับ มานั่นก็สื่อมาเปิดบอล เอ้า คัตตีน เอาละนะคุณรูเบโต DriveShot ของผม โอ้โห มาแล้ว มาแล้วครับ ลูกเหินนะครับ ลูกเหินฟ้า มันจะฮุบลงมานะครับ นี่ โคตรเท่ เรียบร้อย งงดิ หนานี้ หนานี้เลยเป็นไงล่ะ งงไหมล่ะ ถึงขนาดนี้เลยนะครับ ทำได้แล้ว ดีมากซึบาสะ สุดยอดจริงๆเลย โอ้โห Amazing กับการเล่นของซึบาสะมากนะครับ ผู้ชมทั้งสนามถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวครับ ลูกยิง spin drop เมื่อกี้ อืม อยากจะเชื่อเลย ฟุตบอลโรงเรียนกัปตันซึบาสะสามารถทำสิ่งนี้ได้นะครับ แค่ฟุตบอลโรงเรียนเท่านั้นเองนะครับ มา ตอนนี้เราน่าจะยิงDriveShotได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีDriveShotกันนะครับ ว่าเวลายิงมันจะเจ๋งขนาดไหน ไป มามาสิ เข้ามา เข้ามาสิ โดน โดน โดนแน่ เข้ามาดิ ติโต โดนดิ เอาละ เรียบร้อย DriveShot เออ โอ้โห เป็นไง spin drop เป็นไงเล่า เรียบร้อย ดูดิตี เสร็จแน่ เละ บอกเลย เละ ได้ท่าไม้ตายแล้วทีนะ ซึบาสะ ผ่านมาตั้งหลายคลิป โอ้โห ที่พวกฮิโอกะ พวกโซดะอะไรพวกนั้นแม่งมีท่าเลยนะครับ มันมีท่าตั้งแต่แรก ดูดูซึบาสะแม่ง กว่าจะได้ใช้ท่าได้นะครับ โอ้โห เสียบได้ไหม ไม่ได้ เอาอีกแล้วครับ นากาโอกะคนนี้นะครับ มันใครวะเนี่ย เปิดบอลมาแล้ว โอเค โอดะ เออ ไป ส่งบอลขึ้นไป เดี๋ยวใช้DriveShotอีกนะครับ DriveShotนี่ยิง จริงๆแล้วยิงครึ่งสนามก็ได้นะ แต่มันอยู่ที่ว่าจะยิงเข้าไม่เข้าเนี่ยมันคือขึ้นอยู่กับ อ่า ค่าความแข็งแรงของซึบาสะนะครับ ค่ามันก็เหมือนค่า ที พี อ่ะ ยิ่งมีเยอะลูกยิ่งแรง เดี๋ยวเรามาลองดู DriveShot มาแล้วครับ ตอนนี้ยิงกันเพลินนะทีนี้ อุ้ย มันทำอะไรวะ จิโตยิง power shot โอ้ ส่งบอลให้ตาโนะครับ โขกลูกนี้ โมริตากิงัดท่าไม้ตายออกมา ใช้ตัวกำบัง จนคาน โดดรับ เออ ทำได้ดีมาก ทำได้ดีมาก โมริตากิ ดีมาก ไปต่อเลยกันเราอะครับ ไป ทากิ เออ จิโตเละไปดิ สวย เทวตาได้บอล โดน โอ้โห โดนแทคเคิลก่อน อะไรกันวะ ไป ตาโน่เหรอ นึ้ต้องโดนทาคาตกิของเรา ไป เทวตา สวย โอ้โห โดนลุม โอ้โห เมื่อกี้นะครับ โดนปิดทุกทางเลย เอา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 ตาโน่ไปแล้ว โอดาไป โอดาเข้ามา เออ โอ้โห อะไร โอเค ไปมาริกิ อิตวะซึบาสะ มาเด้เข้ามาสิ เข้ามาแน่จริงเข้ามาสิ โดน เอาละนะ ไปเลย อือหือกลางสนามลูกนี้เป็นไงครับ โอ้โห จิตโต เอาตัวมารับนะครับ กระเด็นไปเลย โอเค ยังไม่จบ ต้องยิงลูกนี้เพื่อชนะ อือ จิตโตก็โดดมาอีกแล้ว โอ้โห ตัวลอยเลยครับ อือหือ เข้าไหม เรียบร้อย โอ้โห เข้าทั้งคนเท่าครั้งลูกบอลนะครับ อืม ฉันแพ้ ใช่ นายแพ้จิโต เก่งมาก โอ้โห สุดยอดมากครับซึบาสะ โอ้ยซึบาสะ เป็นไร จะเป็นลมเหรอ มีอาการนะ ขอโทษนะทุกคน ซึบาสะ อืม
本当にだらしないキャプテンだね。
ซึบาสะ แม่งฝืนมากไปหน่อยนะครับ
かっこ悪く。何言ってんだ、少し休んでろ。
อืม ทุกคนคอย support ซึบาสะนะครับ
行くぞ南葛、勝負はこれからだ。
อ่ะ ซาโนะนะบอกว่านั้นก็สื่อนี่เป็นเพียงแค่การ warm up เท่านั้นยังไม่จบหรอกหรอก ยังไม่จบหรอกนะ โห โตกำลังอึ้งกับ DriveShot นะครับ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ว่าจะมีคนสามารถยิงลูกยิงแบบนั้นได้นะครับ ทากิ โอ้โห ไม่ทันนะครับ บอลออก ไม่โอเคออก สวยมา นั้นก็สื่อได้ได้ทุ่มนะครับ ไปทุ่มยาว ไอ้ห่าเอิญโยนไปให้ใครวะเนี่ย โอ้โห ฟุตบอลมีระดับนะเว้ย ไม่ใช่ฟุตบอลอบต โอ้ ห่วยแตกมาก มาซึบาสะ ซึบาสะ โอ้โห tackle อีกแล้ว โดนสวนอีกแล้ว โดนสวนอีกแล้วนะก็ซื้อโดนสวนสวย อิมามิ ไป เอามาซึบาสะ โอ้โห เอามา โอ้โห ซาโนะแม่งหลอกเก่งว่ะ ฮาเมจิเหรอ โอ้โห เอาบอลมา โอ้โห เสียบอะไรเนี่ย โอ้โห เสียบอะไรวะ โอ้โห อะไรวะ เวลาโดนสวนแบบนี้ที่ไรแม่งทีมแม่งนั่นก็สื่อกองหลังอย่างรั่วนะครับตอนนี้ โอ้โห ซึบาสะ เฮ้ย ซึบาสะเหมือนจะเคลื่อนไหวช้านะครับ เหมือนจะเจ็บไหล่แบบเจ็บมากนะครับ เหมือนแบบไม่ค่อยฟิตแล้ว ไป มาตี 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 โอ้โห โดนอีกแล้ว มา โอ้โห เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โห ฮิราโดะแม่งทีมฮิราโดะน่าจะฮึดช่วงหลังนะครับ แม่งเล่นดีมากเล่นดีมาก นั่นก็สื่อของเรานี่แทบบุกไม่ขึ้นเลยครับ แม่งครองบอลคือแบบ มันดูจิโตอีกอะอ่ะจิโตยิงแล้วครับ น่าจะส่งให้ซาโนะนี่ไงซาโนะโขกลูกนี้ โมริตากิ โอเค ทำได้ดีมากโมริตากิ ไป ไปเรื่อยไปค่อยๆนะครับใจเย็นสวยซึบาสะสวยมากซึบาสะ เอาไงวะ คาตินอีกแล้วเอาละซึบาสะยิงได้ช็อตอุ้ย ร่างกายฉันมัน ไม่ขยับ อ่าหวานหมูละซึบาสะแต่ฉันละ อ่าซึบาสะ เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะเธอยังมีทีมกุโรโบโตะ ฮิตกิทากิ ฉันเชื่อใจพวกนายสองคน มาแล้วครับบอมอยู่ที่คิสกินะครับที่ซึบาสะเชื่อใจนะครับโอ้โหเป็นไง โอ้โหซึบาสะเชื่อใจเป็นไงโดนเสียบไปได้ช็อต ลูกนี้ โอ้โห มันรับได้ครับเหมือนได้ช็อตจะไม่แรงแล้วนะครับซึบาสะเจ็บนะครับ เจ็บถึงขั้นแบบ ไม่มีแรงยิงเองจนต้องส่งให้คิสกินะครับเมื่อกี้นะแล้วก็คิสกิทำลายความตั้งใจไปอีกได้ช็อต ได้ช็อตเผาขนโอ้โหเผาขนขนาดนี้นะครับ ได้ช็อตระยะเผาขนไม่เข้านะครับ อืมเอาอีกเอาอีกก็จะยิงอะเอามาดิยิงแม่งเอาไป อือหือรูปแม่งแบบ spin drop อย่างเท่เลยว่ะ อือไปนางโนะ เออดีนางโนะเปิดอือคิตกิโคงลูกนี้ ฮึบ โอ้โห เฮ้ยให้มันเกิดอะไรขึ้นกับฮิราโดะวะทีมฮิราโดะแม่ง เหมือนมันจะ ฮึดใช่ไหมฮึดใช่ไหมโอ้โหดูมันลูกสาวประตูแม่งโดดมาแบบจับบอลน่ะ โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ใครจะไปยอม มาเอาอีกได้ช็อต ไม่ยอม เรียบร้อยลูกนี้เรียบร้อย โก ดีมาก เก่งมาก โอ้โห ก็จะยิงเข้านะครับ ไป แม่ ถ้าถามผมว่าทำไมผมใช้ไดช็อตบ่อยจังก็ผมอยากใช้อ่ะ อยากใช้มาตั้งนานแล้วด้วย แม่งกว่าจะได้ใช้ผ่านมาตั้งกี่คลิปอ่ะ โอ้โหแม่งเอ้ย ได้ใช้ทีก็ต้องใช้ให้สมกับที่อยากใช้ครับ มาแล้วโดนซาโนะแล้วโอเคดูซาวิ่งไปเตียบลูกนี้ ไปโคพาร์ทไป เออ คิสกิสวยเอาไงต่อคิสกิ นางโนะไป เข้ามาดิเข้ามาดิอันเดียวแน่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 ไปทากิคิสกิสวย โอ้โหเกือบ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 ไปทากิต่อ มาคิสกิ โอ้โหโดนเตียบอีกแล้ว บอลมาโอ้โห โอเค นากาโนะ มาบอลอยู่ที่ซึบาสะ ซึบาสะยิง โอ้โห ยิงพลาด ยิงอะไรวะเนี่ย เหมือนซึบาสะจะหมดแรงนะครับ เหมือนจะยิงไม่ได้แล้วอะ ใจเย็น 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 ไป คิซึกิ อืม โอ้โห เข้ามาบอลมา โอ้โห โอเค ดีมากซึบาสะ จะยิงไหวไหมซึบาสะ โอเค ยิงได้อยู่ รับไปซะ โอ้โห เหมือนว่า power ball ของ DriveShot ซึบาสะนี่รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะ โอ้โห ดูจิโต โอ้โห ให้ตายเหอะจิโต โอ้โห ไม่ฟาวด้วย กรรมการมีไหมเนี่ย ไปไหนกันหมดเนี่ย นาทีผมหายไปไหนหมดเนี่ย โดนอีกแล้ว โดน power shot อีกแล้ว อ่ะ ซาโนะ โขกลูกนี้ โมริสกิ เยี่ยม โอ้โห โมริสกินี่เยี่ยมจริงๆ ทำได้ดี ซึบาสะไป ไป ซึบาสะ สวย โอเคครับ เล่นแล้ว โนวีก็เป่าเวลาหมดเวลานะครับผม เยี่ยมมาก นั้นก็เสือชนะฮิโรโดะมาได้นะครับ ทำได้ดีมากเลยครับ หกศูนย์ นะอย่างเวอร์เลยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย